ฮัลโหลครับ ก็กราบสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ เพราะว่าผมช่อง WhitE2K นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว ID ของผมในเซิร์ฟ 553 นะครับ ก็เป็นการอัปเดต ID เนาะ ตอนนี้ผมก็อยู่ top ที่ 14 พลัง 1,360,000 กว่านะครับผม top 1 ก็พลังปาไป 2,500,000 แล้วนะครับ ก็ถือไปไวมาก ส่วนทีมของผมนั้นจะเป็นแบบนี้ครับผม มีฟุบุกิ SR เกียววิน โซนิก เกโลเกโล แล้วก็บาคุซัน SR นะครับ แล้วก็ทัตสึมากิร่างแรก ก็อย่างนี้ครับผม ID นี้เติมไปทั้งหมด 504 แบงค์นะครับ ก็ไปคูณเอาเองคูณ 5 เนาะ อันนี้ก็รับพลังงานไปก่อน รับมาอัพให้เกียววินแล้วกัน
この世界の支配者になる。人間を超越した怪人としてな。
ตอนนี้พลังก็ถือว่าเยอะนะครับ รูนตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้ครับผม เปิด2รูนพลังทั้งหมด 26,000 นะครับ ตามมาด้วย นี่เรายังไม่ได้ซื้อ ตัวดำนะครับ ตัวดำของเรานี่เรายังไม่ได้ซื้อนะครับ เรายังไม่ได้ดองเลย ว่าจะเอาไป อยากได้ซุยริวครับ ตอนนี้อยากได้ซุยริว ก็จะดองรอซุยริวไปก็น่าจะทันแหละ นี่ก็ซื้อไปเลยครับ 36 ใบ เพชรเหลือ 600 กว่า อันนี้เราก็ซื้อรถเดียวหมดเลยนะ
趣味でヒーロー。
ตอนนี้เราก็มีดองอยู่ที่ 38 ใบ แล้วก็เราจะดองไปเรื่อยๆนะครับ ในกระเป๋าก็มีประมาณนี้ อันนี้มีลงหายนะบุกให้เรา มา แล้วเหลือรอบสุดท้ายแล้วก็ลงให้ครบไปเลยนะครับ ผมไม่ชอบตรงที่ว่ามันลีลากันนี่แหละ เวลาลงอย่างเงี้ย เดี๋ยวนู่นกด เดี๋ยวนี้ไม่กด มันก็เลยแบบ ไม่ค่อยอยากลงเท่าไหร่ครับ เกลวินไล่เตะไปครับ เรียบร้อย เรามาดูของที่มัน drop ให้เรากัน HP ความเร็ว HP ความเร็ว ป้องกัน ส่วนมากผมจะได้ป้องกันนะ ไม่รู้เป็นอะไร อันนี้ครบแล้วไซตามะภาพผมก็ถึงภาพที่
趣味でヒーローをやっているものだ。
ภาพนี้แหละ ถึงภาพนี้แหละ ทัตสึมากิเหลืออีก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อีก10รูป ก็ครบแล้ว มาดูอะไรต่อดี แล้วก็ เลเวลอยู่ที่ 70 นะครับ เลเวลอยู่ที่ 70 ตัวแดงตอนนี้มี 26 ใบ ตัวเหลือง 31 ใบ เราก็จะดองไว้ทีเดียว แล้วค่อยไปสุ่มทีเดียวครับ เพราะตอนนี้เราก็ทีมเราก็ถือว่า มันไม่ได้ต้องการอะไรแล้วแหละ เหลือแค่ หาตัวที่ดีกว่านี้แค่นั้น หรือว่าเอา SSR บวกมาเพิ่มทีมครับ ไม่แน่ก็ตัว UR แค่นั้นเลยทีมเราไม่ได้มีอะไรมาก ภารกิจปลุกพลังของโซนิกผมก็ทำเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็กิลก็เป็นกิลอันดับที่1นะครับ เป็นกิลอันดับ เฮ้ย เข้าผิด เป็นกิลอันดับที่1นะครับ พลังรวมก็ ประมาณนี้เลยครับผม ตัวละครสุดแข็งแกร่งผมอยู่อันดับที่39เป็นโคบุกินะครับ ที่เหลือส่วนมากจะเป็น ดาร์กชายทั้งนั้นเลยอะแล้วแบบผมก็แพ้ทีมผมแม่งโคตรแพ้ตัวดาร์กชายเลยอะ สู้ใครเขาไม่ค่อยจะได้นะครับ ถามว่าผมได้สุ่มดาร์กชายไหมก็สุ่มไปครับ70กว่าใบ แต่ว่าไม่ได้ไม่ทัน อันนี้มีให้เราสู้เราก็ ขออนุญาตสู้แป๊บนะครับ ทีมแรกได้ไป 700,000 กว่า damage ทีมที่2ได้ไป โอ้ 70,000 กว่า damage ทีมที่3เพิ่มไปครับ รวมทั้งหมดก็10ล้าน 10 ล้าน damage ถือว่าน้อยนะ น้อยมาก มีอะไรอีก ประจำวันอันนี้เราก็ทำให้หมดทุกวันนะครับ เราจะได้ของดีมาก ลายประลองตอนนี้ผมอยู่อันดับที่13นะครับ ที่เหลือ top นี่ แพ้ดาร์กชายอย่างเดียวเลย แพ้แต่ดาร์กชายนะครับ ผมเลยขึ้นไปเยอะไม่ได้ อะไรดวล real time แต้มดวล real time ผมวันนี้ก็อยู่ที่ 515 นะครับ แต่วันนี้เรายังไม่ลงนะ ยังไม่ได้ลงเพราะเพิ่งจะเข้ามา เอาง่ายๆคือเพิ่งตื่นนั่นแหละครับ อันนี้มารับ support เราก็ไม่ได้เติม support เนาะ ก็ น่าจะไม่มีอะไรละ น่าจะหมดละ ก็มาอัปเดต ID ไว้นะครับผม แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ stream เกม One Punch Man นะ ไป stream เกม Jump Force ก็เป็นการ stream ยาวๆนะลงเป็น EP ก็ไปติดตามกันได้นะครับ ก็ไม่ได้เลิกเล่นเกม One Punch Man นะ ก็แค่ว่าไปเปลี่ยนเกม cast ตอน stream เท่านั้น แต่ว่า One Punch Man ก็ยังเล่นปกติครับ แล้วก็ จะคลิปลงให้ดูบ่อยๆนะ อันนี้ของ Zombie Man ก็เลเวล 90 แล้วครับผม ไปดูในบ้านบ้าง ในบ้านก็ ไม่ได้มีอะไรครับ ฝึกฝนตอนนี้ก็ ดองยังไม่เรายังไม่ได้อัพนะครับ ที่พลังเราน้อยๆกว่าคนอื่น เพราะ เราจะดองไว้อัพทีเดียว 800 เล่มให้มันไอ้นี่ครับ เราก็จะได้เป็นเปอร์เซ็นต์มาพลังเราก็จะได้เพิ่มทีเดียวครับผม ก็จะไปทีเดียวเนาะ อันนี้ก็ โอเค อันนี้ก็คือบ้านเราเองนะครับ ฟิกเกอร์ก็ดูตั้งแต่กลุ่มแรกเลยเนาะ นี่ครับ เรายังไม่ได้ เฮ้ย แต่เราอัพได้แล้วนี่หว่า อันนี้อัพขึ้น4ดาวได้ อัพมันขึ้นไป
俺は。
เฮ้ย มันใช้ไอ้นี่เดียวกันกับเจนอสนี่หว่า สายเทคนิค โอ้ เราอัพมันไป เราก็เหลืออีกตัวหนึ่งอยู่ดีนะ โอ้ตาต่อสู้เราก็ไม่พอนะครับ จะมาไอ้นี่พลังพวกนี้เราก็น่าจะได้พวกตัวนี้แหละ แล้วก็กลุ่มที่2ก็ประมาณนี้ครับผม สองตัวนี้ก็อัพได้เหมือนกัน ใช้อะไรอันนี้ ใช้ตาต่อสู้อันนี้ ไอ้ตัวนี้ใช้ ตาเทคนิค ถ้าเราอัพพลังเราก็เพิ่มเยอะอยู่แล้วก็อัพไปนะเนี่ย เป็นการเพิ่มพลังอีกทางหนึ่งนะครับ เราอย่าไปห่วงใช้ครับใช้ไปให้พลังเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ
我々は数が
เพราะว่าไอ้ตัวที่3ดาวขึ้น2ดาวขึ้นเราก็ต้องมาเก็บเศษมันต่ออยู่ดีครับ ดูพลังเราจะเพิ่มขึ้นมาอะไร พลังเราเพิ่มขึ้นมาอีก 3,000 เลยนะครับ ก็ถือว่า ได้อยู่ ได้อยู่นะ อันนี้ก็กลุ่มที่3ครับ กลุ่มที่4ตอนนี้ก็ อัพด้วยตัวเดียวเราไม่อัพนะครับ อันนี้กลุ่มที่5เรายังไม่ได้ตัวสาหร่ายนี้เลยนะครับ กลุ่ม6ก็ยัง 7 7แล้วเหลืออีกตัวเดียวนี่นา รับไปเลยครับผม ดูที่พลังเราจะเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าไหร่
間もなく砲撃態勢が整いますが。
พลังเพิ่มขึ้นมาอีก 1,500 นะครับ ก็เป็นการอัพไปเรื่อยๆนะ อันนี้กลุ่ม7รับรางวัลได้ ได้รางวัลมา ได้ฐานมาอีก ฐานก็ใส่ ปุ๊บ พลังมาบวกมาอีก 1,500 นะ ดูดิ อันนี้แค่อยู่ในบ้านนะ ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะ นี่กลุ่มที่8 กลุ่มที่9 ครบละ นี่ใช้ตาเทคนิค อัพไปแล้วกัน
あんた、永久なら心強いぜ。
ดีไอรอน อันนี้ตาอุปกรณ์ ก็ได้เหมือนกัน อัพไป
そんな殺気に気づかぬと。
พลังเพิ่มมาเนี่ย ตอนนี้ขึ้นมาล้าน กว่าแล้วนะ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้แหละในบ้าน ไม่มีอะไรแล้ว เรามาดูกันว่าเราอยู่ top ที่อะไรละ ก็ยังอยู่ top 14 เหมือนเดิมนะครับ ดู top 13 พลัง ห่างกับเรา 10,000 เราห่างกันนี้ก็ 10,000 ประมาณนี้ครับทุกคนก็ คลิปนี้มีอะไรมากครับ มาอัปเดตไอดี ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ฝากมาดู stream กันด้วยนะครับ stream ทุกวัน เวลา 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่ม เอ้ย 1 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับ บางวันก็ไปเร็วกว่านั้น stream ทุกวันหยุดวันศุกร์วันเดียวนะครับ ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ ใครชื่นชอบ ขอบคุณมากครับ สวัสดีไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ